รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นมัสการพระมหาสมปอง
เจริญพร
สวัสดีคุณผู้ชมครับ เจอกับผมพล่ากุ้งอีกแล้วนะครับผมกับรายการที่อยู่ในช่อง GMM Channel แห่งนี้นะครับ เป็นรายการธรรมะ แล้วก็มีเพลงฟังเพราะๆด้วยครับ นี่คือฟังเพลงบรรเลงธรรม รายการของเรานะครับ on air นะครับทางทีวีดิจิตอลนะครับช่อง 25 นะทางดาวเทียม 35 นั่นเองนะครับ ก็ พระอาจารย์ครับ เมื่อวานไปงานเลี้ยงรุ่นมา
เจริญพร เลี้ยงรุ่น
ครับผมนะ
นี่ยังมีคนคบอยู่เลยเนี่ย
ก็มีบ้าง
มีเหลืออยู่เพื่อนยังจำได้กันอยู่
<laughs> ครับผมเลี้ยงรุ่นกันก็เป็นโต๊ะจีน
โอ้จีนบรรยากาศสนุกสนาน
โอ้โหเพื่อนผมคนหนึ่งนี่ไปนี่ไม่หุบปากเลยโอ้โห
โอ้ก็คุยกันไปทานไปสนุกสนานใช่ไหม
ฟันเหยิน
อ๋อเฮ้ยผ้ากุ้ง
นั่งอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าเป็นกองหน้าก็โอ้โหกองหน้าแบบหนังเหนียว
ครับผม
กองหน้าหนังเหนียว
อะไรฮะ
ฟันไม่เข้า
อ๋อ
คิดถึงซัวเรสเลยทีเดียว
ก็เจอผู้ปกครองเขา
ครับผม
เจอผู้ปกครองก็สอนลูกนั่งอยู่ลูกเขาก็ คุยไงเขาก็แบบลูกเวลามากินโต๊ะอย่างเงี้ย
ลูกคุย
เวลาโต๊ะอาหารเนี่ยเราต้องไม่คุยนะคะโอ้เป็นพ่อแม่ที่ดีนะฮะ
เอาก็ต้องสอนลูกสอนหลาน
ลูกเขาก็ถามกลับทำไมล่ะครับแม่ แม่เขาบอกว่าเดี๋ยวกินไม่ทันลูกใส่ซองไปเยอะมากเลยรีบๆกินเร็วลูกเอ้ยเดี๋ยวไม่อิ่ม
นึกว่าจะเสียมารยาท
ครับผม
กำลังทานอยู่มาพูดแล้วมันกระเด็น
ผมก็งง
อ๋อกลัวเปลืองตังค์
กลัวเปลืองตังค์กินไม่คุ้ม
โอ้ แม่ก็ชอบคุยกับลูกลูกก็ชอบคุยกับแม่เนาะ
ครับ
ลูกอย่าดื้อนะคะ เวลาลูกดื้อเห็นไหมผมแม่จะงอกเลยดื้อหนึ่งครั้งผมงอกหนึ่งเส้น
อ่ะ
ถ้าลูกดื้อแม่จะผมงอกเพราะแม่คิดมากโอ้อย่าดื้อนะโอ้ครับคุณแม่ครับแสดงว่าคุณแม่นี่ดื้อมากเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้คุณยายผมงอกเต็มหัวเลยครับผม
แม่เด็กก็ช่างคิด
โอ้ แหม
ชอบ
พิธีกรเลยมาหามุกกันเอง แหม
นะฮะก็อย่างที่บอกครับรายการเรามี Facebook ด้วยนะครับวันนี้มีหนึ่งเพลงครับที่ฝากมาทาง Facebook ของเรานะ GMM Channel นั่นเองนะครับอยากให้พระอาจารย์ช่วยหาธรรมะที่อยู่ในเพลงหน่อย แล้ววันนี้นะครับเพลงที่ผู้ชมนะโพสต์มาในแฟนเพจของเรานะครับเป็นเพลงที่น่าจะมีความหมายที่ดีมากเลยฟังเลยครับ
ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้
โอ้โห
มีความสุขหรือเปล่า
โอ้แล้วเต้นซะสำรวมเลย หันเท้ามาทางพระด้วยนี่ถ้าอยู่บนรถไฟเนี่ยตกเป็นฝรั่งเลยนะเนี่ย แหม พระนี่ก็ใจร้อนเหลือเกิน
พื้นที่มันมีแค่นี้ครับอาจารย์
โอ้เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะตามหาความสุขนะความสุขอยู่รอบตัวเรามีโฆษณาชิ้นหนึ่งที่เขาแต่งตัวไปทำงาน
อืม
เดินไปเดินไปน้ำไหลใส่หัวน้ำไหลใส่หัวแทนที่จะตกใจแทนที่จะโมโหเอาปืนไปยิงเจ้าของห้องตายไม่เลย
อืม อืม
ลากต้นไม้มาให้น้ำไหลใส่ต้นไม้ ช่วยน้องหมาเอาไก่ให้
อืม อ่า
ทำไมกล้าให้รู้ไหม
ทำไมฮะ
โอ้ไม่มากมะเร็งล้วนๆเลยทำไมจะไม่กล้าให้ ช่วยคุณยายเข็นรถขึ้นไปบนฟุตบาท
ยิ้มแย้มตลอด
เข็นรถคุณยายขึ้นฟุตบาทเกะกะคนเดินฟุตบาทอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยไปช่วยคนนี้คนนั้นมีตัวเองมีเงินแค่นิดหน่อย
ครับ
120ให้เด็กๆที่เป็นขอทานให้ 100เลยแล้วเด็กๆก็ได้ไปร่ำไปเรียนด้วย
ทำบุญขอทาน ครับ
เนี่ยเขาเดินไปทำงานนะแต่ว่าเขาแวะทำประโยชน์ทั้งต้นไม้ทั้งป้าทั้งสุนัขทั้งอะไรสุดท้ายสุนัขได้รับไก่กับเขาไปบ่อย
ครับ
บางคนถามว่าทำดีแล้วได้อะไรนี่ไงพอเขาเดินไปปั๊บหมาก็เดินตามทำดีได้หมาเป็นเพื่อน ได้หมากลับไปด้วยตัวหนึ่ง
ครับ
สุนัข <laughs> สุนัขรักมนุษย์ที่เป็นเจ้าของมากกว่าสุนัขด้วยกันอีก
อืม
คนเราอย่าให้แพ้เขาเดินไปไหนสร้างประโยชน์ได้ก่อนมาถึงโรงเรียนนี่มีหลายอย่างให้เราได้ทำแน่ๆ
ครับ
ถ้าเราจะสนใจสิ่งรอบข้าง การเดินทางของเรานั้นมันก็จะเป็นประโยชน์และมีความสุขความสุขหาได้รอบตัวเราเลย
อืม
ดังคำสอนที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวะหัง
แปลว่า
จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้เราจะเดินทางไปไหนจะไปเรียนจะไปทำงานใช้ชีวิตในสังคมขอให้เราฝึกจิตฝึกใจของเราให้เป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อมนุษย์ต่อสิ่งมีชีวิต ก็จะนำสุขมาให้ทั้งกับเราและสิ่งมีชีวิตรอบข้างเราเจริญพร
สาธุ เอาละครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าสตูดิโอของเรานั้นคับแคบไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านักร้องที่มาร้องในรายการเราวันนี้แฟนคลับเหนียวแน่นเหลือเกินนะฮะน้องแกงอ่อมนั่นเองนะครับผม
แกงเรียงคนอะไรจะไปชื่อแกงอ่อมแกงเรียงเนี่ยมันจะมีผักเยอะ
แกงส้มครับผมแกงส้ม the star 8 ครับ
โอ้
แม่ กว่าจะเข้าชื่อนักร้องได้นะครับผมคุณแกงส้มนะวันนี้มาเพลงเพราะแล้วเต้นกระเบิดระเบิดทั่วเวทีแน่นอน
ผู้ที่กำลังดูอยู่เตรียมข้าวสวยร้อนๆ
ปลาทู น้ำพริก
เอามาวางไว้ข้างหน้าแล้วดูทีวีไปด้วย
ครับ
ได้ข้าวสวยหน่อยแกล้มกับแกงส้ม
โอ้โห
สุขภาพดีและอร่อย
กินผ่านทีวีเลยแล้วกันนะครับผมกินยังไง เอาละครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวฟังเพลงบรรเลงธรรม
มีสตางค์ที่มันช่างดีเหลือเกินมีสตางค์จะทำอะไรก็เพลินจะตายไม่ต้องดิ้นต้องรนจะนบจะไม้จะเอาอะไรก็ชี้มีสตางค์ที่มันช่างดีนะ เพียงแต่คนอย่างเรานั้นมันไม่ค่อยจะมีพยายามประคับประคองสุดท้ายก็ได้เท่านี้ แต่ฉันไม่เดือดร้อน แม้ไม่มีมากมายอย่างใครสักทีแม้ไม่เท่านี้ แต่หัวใจมันก็ยินดี ทุกวันชีวิตนี้บางทีก็น้อยคิดไปทำไมชีวิตนี้บางวันก็ยากที่เป็นกำไรชีวิตเราก็เท่านี้ความสุขที่หัวใจต้องการสุดท้ายมันอยู่ไม่ไกล คงลงไปข้างในจิตใจ ใครๆก็พบมา มีสตางค์นี่มันช่างดีเหลือเกินมีสตางค์จะทำอะไรผู้คนจะมาจะกับใครต่อใครมากมายหลายตาเงาก็คงไม่มีมีสตางค์นี่มันช่างดีนะ เพียงแต่คนอย่างเรานั้นมันไม่ค่อยจะมียังพยายามประคับประคองสุดท้ายก็เหลือเท่านี้ แต่ฉันไม่เดือดร้อน แม้ไม่มีมากมายอย่างใครสักทีแม้ไม่เท่านี้ แต่หัว ใจมันก็ยินดี ทุกวันชีวิตนี้บางทีก็น้อยคิดไปทำไมชีวิตนี้บางวันก็เยอะถือเป็นกำไรชีวิตเราก็เท่านี้ความสุขที่หัวใจต้องการสุดท้ายมันอยู่ไม่ไกล ค้นลงไปข้างในจิตใจ ใครๆจะพบมา ชีวิตนี้บางทีก็น้อยคิดไปทำไมชีวิตนี้บางวันก็ยากถือเป็นกำไรชีวิตเราก็เท่านี้ความสุขที่หัวใจต้องการสุดท้ายมันอยู่ไม่ไกล ค้นลงไปข้างในจิตใจ ใครๆจะพบมา งดงามสีครามทุกคืนทุกวันที่มี ไม่มี รับไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันพรุ่งนี้ยังดีงดงามสีครามทุกคืนทุกวันที่มี ไม่มี รับไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันพรุ่งนี้ยังดี แค่คิดดีทำดีก็พอ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห คุณแกงส้มนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าได้ฟังเสียงคุณแล้วนี่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งเลย
ทำไมครับ
นะฮะ เสียงเพราะเลยฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ร้องดีแล้วก็แบบคือเป็นสไตล์ของตัวเองเลย
ฮะฮะ ฮะ
นะฮะ แกงส้มนี่เขาเกิด
ครับ
30 มีนา
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ข้อมูลแน่นไหมฮะ
แฟนพันธุ์แท้
แน่นมากครับ
เดือนนี้นี่บอกเลยนะฮะว่ารวยอย่างแน่นอน
โอ้โหสาธุนะฮะ
เดือนมีนารวยได้ยังไงรวยยังไง
เออ
เอ้า มีนาก็เอาไปขายสิครับผม
ถูกต้อง
เข้าเรื่องเพลงเขาดีกว่า
ครับ
เอา
ฟังเพลงบรรเลงธรรมเมื่อสักครู่นี้คุณแกงส้มเลือกเพลงแรกมานี่เพลงอะไรนะฮะ
ชื่อเพลงว่าคนมีตังค์นะครับของพี่ๆวง Body Slam
คนมีตังค์
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องครับ
ผมรู้สึกว่าอันนี้มันค่อนข้างจะตรงกับชีวิตเรานะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้เราสมมติเราออกมาทำงานหาเงิน
อ้าว
เพื่อคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยตัวเองละ
อืม อืม
แต่ว่า ไม่ว่าจะมีเงินเข้ามาเยอะขนาดไหนหรืออะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วความสุขมันก็อยู่ที่ใจเรามันไม่ได้หมายว่าเอ้ยเราจะมีตังค์มีชื่อเสียงมีอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายคุณมีความสุขหรือเปล่า ถ้าคุณเจอความสุขในใจคุณนั่นก็คือชีวิตคุณมีความสุขทุกวันอยู่แล้ว
โอ
ใช่อันนี้คือชอบมาก
้นะครับ
โอ
เพลงนี้ชอบ้มาก
ท่อนจบอะไรนะท่อนจบอะไรนะคิดดีทำดีก็พอแล้ว
ใช่คิดดีทำดีก็พอ
ธรรมะชัดเจนมากเลย
ครับ
ครับ
สุดท้ายเรามีเงินมีอะไรเรามีอะไรใช้จ่ายแล้วต้องคิดดีทำดีด้วยเป็นเพลงสนุกสนานแต่มันก็ได้แง่คิดด้วย
ครับใช่ครับ
โอ้โหแสดงเต้นน้อยไปหน่อยนะ
โอ้ยเดี๋ยวจัดให้ครับ
รู้สึกว่ามันมีนัยยะธรรมะอะไรซ่อนอยู่ไหมครับแกงส้มครับเพลงนี้
ก็จริงๆก็ตรงตัวนะครับคือหมายถึงว่าผมว่าหลายๆคนอาจจะแบบมองของข้างนอกกายซะเยอะหมายถึงว่า อย่างบางคนก็อาจจะสมมติว่ามีคนทำบุญก็จะหวังผลว่าอาจจะว่าทำแล้วก็จะได้นั่นนะนี่นะแต่สุดท้ายแล้วผมว่าการทำสิ่งดีๆเนี่ยความสุขมันเกิดที่ข้างในมากกว่าเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าต่อให้มีตังค์แค่ไหนมีทรัพย์สินมากมายแค่ไหนแต่ถ้าใจเราไม่เป็นสุขใจเราไม่นิ่งเราไม่สงบเนี่ยมันก็ไม่รู้จะมันก็หาความสุขไม่ได้หรอก
ครับ
เหมือนกับพระพุทธเจ้าเทศสอนพระอานนท์เลยไปบิณฑบาตเจอถุงเงินแล้วโจรปล้นมาแล้วโยนทิ้งไว้นั่นคืออสรพิษเงินทองมากเกินไปเนี่ยมันจะทำร้ายเราได้ถ้า
ใช่ครับ
ครับ
ได้มาโดยไม่สุจริตไปขโมยเข้ามาไปปล้นเข้ามาไปคดไปโกงไปทุจริตคอร์รัปชันมาทำลายอนาคตเราได้นั้นญาติโยมทั้งหลายเนี่ยอย่าไปเก็บอสรพิษไว้ในตัวเยอะเกินไป
นะฮะ
มีอสรพิษในตัวเยอะไหมจ๊ะ
เออนะฮะ
ฉันก็ขอให้มีความสุขและทำความดีคิดดีทำดีเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ดังคำสอนที่ว่า อัพยาปัชชังสุขังโลเก
แปลว่า
ความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลกจะมีตังไม่มีกระตังจะรวยจะจนสำคัญที่สุดอย่าเบียดเบียนกันอย่าทำร้ายกันนะคุณโยมเจริญพร
สาธุ เอาละครับอย่างที่คุณแกงส้มบอกนะครับว่าเพลงนี้อาจจะไม่ได้ออกสเต็ปสักเท่าไหร่นะฮะแต่ในช่วงหน้าสเต็ปออกเต็มไหมครับผม
ช่วงหน้าล่ะครับเดี๋ยวลุ้นดีกว่า
อ๋อ
ลุ้นกันดีกว่า
เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในรายการนี้
ถูกต้องครับ
ครับผมธรรมะและอธรรมอยู่ในรายการเดียวกัน
โอ้ยครับ
รายการแรกเลยนะครับผม
เพลงช้าก็อาจเต้นได้
อ่า
เดี๋ยวกลับมาเจอแกงส้มครับฟังเพลงบรรเลงธรรมสักครู่เดียว
ก็เหมือนมีคนเคยบอกไว้ว่าความรักมีเหตุผลของมัน หาคำตอบเอาเองละกัน แต่ตัวฉันไม่แคร์ หากใช้สมองซีกซ้ายแล้วมองในความเป็นจริงก็ดูไม่เหมาะไม่ควรสักอย่าง หากใช้สมองซีกขวาใช้เพียงจินตนาการก็ยังมีแรงจะฝันต่อไว้ เหตุผลที่คนหนึ่งจะรักคงไม่ต้องมากมายนักแค่เรารู้จักฟังเสียงของหัวใจฉันนั้นพบคำตอบว่าเพราะอะไร หมดถึงใจจึงมีเพียงเธอ ไม่เป็นนั้นทำอะไรก็ได้จ้องตาพาให้หัวใจมันหวั่นไหว แบบว่าเห็นหน้าเธอเมื่อไรก็ต้องกลับไป นอนเพ้อก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละเมอคือเธอโดนใจ เหตุผลที่คนหนึ่งจะรักคงไม่ต้องมากมายนะแค่เรารู้จักฟังเสียงของหัวใจฉันนั้นพบคำตอบว่าเพราะอะไร หมดทั้งใจจึงมีเพียงเธอ ไม่เป็นดังทำอะไรก็ได้จ้องตาพาให้หัวใจมันหวั่นไหว แบบว่าเห็นหน้าเธอเมื่อไรก็ต้องกลับไป นอนเพ้อก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละเมอคือเธอโดนใจ ไม่เป็นแต่ทำอะไรก็ได้จ้องตา ก็แบบว่าเห็นหน้าเธอเมื่อไรก็ต้องกลับไป นอนเพ้อ ก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละเมอคือเธอโดนใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นพระในชมใครไม่ค่อยได้
อ้าวทำไมล่ะครับ
ครับ
โหหล่อไม่พอ
อ๋อ
โอ้ย
เสียงดีไม่พอ
อ๋อ
ครับ
โอ้โหร้องแบบโดนใจต่างหาก
โอ้ย
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงอย่างที่พระอาจารย์บอกไปนะคือได้ฟังแบบสดๆแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าคุณนี่ต้องฝึกฝนอย่างหนักอย่างแน่นอนกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้หรือว่า
ครับ
จับไมค์ร้องตอนเช้าได้เลยอย่างนี้
โอ้ โอ้โหอย่างนั้นเลยครับ
มีไหมฮะ
แบบพอเริ่มเดินได้ก็คือร้องเพลงได้เลย
อ๋อ นี่ไงต้องถามคนว่าต้องบอกว่าคุณช่วยบอกหน่อยว่ากว่าที่แกงส้มจะมาถึงตรงนี้ร้องได้ขนาดนี้เนี่ยมันผ่านอะไรมาขนาดไหนฮะ
จะบ้าเหรอ ไม่ ผมว่าด้วยถ้าเป็นเรื่องการเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทุกคนต้องมีการฝึกฝนอยู่แล้วนะครับ1 2 3 4 5มันต้องเป็นไปตาม step ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งเลยแล้วก็
อ๋อ อืม
แต่อย่างที่อีกอย่างนึงที่สำคัญคือผมว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์เพราะว่า
อืม
ยิ่งเรามีโอกาสได้ทำงาน มากขึ้นหรือว่าโตมากขึ้นเนี่ยหลายๆอย่างก็จะหล่อหลอมให้เราแบบว่ามีทักษะที่มากขึ้นตามไปด้วยครับผม
อื แต่ว่าการขยันฝึกซ้อมก็เป็นส่วนสำคัญถูกไหมฮะ
อันนั้นสำคัญมากครับคือนั้นต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าที่สำคัญคือถ้าร้องเพลงหรือว่าทำงานศิลปะเนี่ยผมว่ามันต้องมาจากใจเนาะ
เคยแบบโดนคอมเมนต์แรงๆไหมแล้วแบบทำใจยังไงเคยโดนแบบคนที่ติวที่เราอะไรว่าเราอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ มีครับมีครับก็จริงๆเราก็รู้สึกว่าเรามองมันเป็นกลางมากกว่าเรามองว่าเราก็จะอ่านอันไหนที่เขาติแบบว่าดีๆเพื่อติเพื่อก่อไงครับเราก็รับฟังแต่อะไรที่แบบเขาเรียกว่าใช้อารมณ์มากมากกว่าเหตุผลจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าเราก็จะมองข้ามไปเพราะฉะนั้นก็ทำใจให้เป็นกลางใช่ครับ
อ๋อ อืม อ๋อนะฮะ
ติเพื่อก่อดีกว่ายอเพื่อทำลาย
อ่าใช่
อ๋อ
บางคนก็ติเพื่อก่อแล้วก็ยอเพื่อให้กำลังใจด้วย
ครับ
ครับ
มันก็ยิ่งเป็นการดีไปใหญ่เลย
อืม
แกงส้มร้องไปชื่อเพลงอะไรนะฮะ
ชื่อเพลงว่าเธอโดนใจ
เธอโดนใจ
ครับเธอโดนใจ
ยังไงฮะเธอโดนใจโดนใจยังไงอาตมาเป็นพระไงแล้วเราต้องสำรวมการจะไปดูมิวสิกอะไรเงี้ยไม่ได้
<laughs>
อย่างเงี้ยเหรอเธอโดนใจอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อนี่แหละครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เร็วเร็วกินอยู่กินอยู่แล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย โอ้โห แม่ ธรรมดาที่ไหนรูดซิปด้วยนะฮะ
เข้าสู่เพลง
ครับเข้าสู่เพลงครับผม
ครับผม
นะฮะก็เพลงนี้พูดถึงเนื้อหาก่อนเนื้อหาเพลงนี้ก็จะบอกว่าเวลาเรารักใครหรือว่ารักอะไรสักอย่างเนี่ย
ได้
อืม
เราจะใช้เขาเรียกว่าอะไรสมองด้านที่เป็นจินตนาการเนี่ยมากกว่าใช้เหตุผล ใช่สังเกตได้
อืมครับ
ใช่แต่ก็คืออย่างที่บอกว่า ผมว่าถ้าเกิดจะรักใครสักคนหรือว่าจะชอบอะไรสักอย่างก็ให้มันเป็นสิ่งที่พาเราไปสิ่งที่ดีแล้วกัน
อืม
ใช่บางคนแบบโอ้ยรักกับหลงนี่แยกไม่ออก อันนี้ก็ต้องแบบแยกให้ออกนิดนึง
อ่า
จ้า
แหมอยากจะถอดจีวรห่มให้เหลือเกิน
ครับ
แบบ
ไม่ใช่พระไม่ใช่พระ
แทบจะเทศก่อนพระอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ ครับ
แล้วเคยคิดไหมครับว่าเพลงที่เราร้องอยู่ตลอดเนี่ยมันมีธรรมะซ่อนอยู่ในเพลง
อ่ะ
ในหลายเพลงเวลาร้องเนี่ยเราก็พยายามดึง เขาเรียกอะไรหาข้อคิดอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนถ้าอยากจะร้องเพลงหรือว่าต้องถ้าจะร้องเพลงสักอย่างหนึ่งเราต้องเข้าใจเพลงอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะหาว่าอะไรที่เราคิดอะไรก่อนที่ร้องเพลงนี้เราสบายใจมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเวลาร้องมันก็จะสนุก
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ
เนี่ยที่อาตมาชื่นชมหล่อเสียงดีแล้วเวลาร้องอะไรคิดก่อนด้วย
ใช่ครับ
ครับ
นี่ร้องอะไรไม่เคยคิดเลย
เอ้า
เคยฟังเนื้อไหมเคยฟังเนื้อไหมอาตมาแซวเนื้อมาตลอดเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อหมีอร่อยดีไม่เอาไม่เอาอร่อยไม่อะไรเนี่ย
เคยครับเคยครับ เคยครับ อันนี้ไม่
ร้องอะไรเคยคิดบ้างไหม
อาจารย์เพลงเขาไม่ดีอยู่แล้วมันทำให้ไม่ดีซ้ำไปอีก นี่หนักกำลังสองเลยนะเนี่ย
เอ้ย
เนี่ยอาตมาชอบตรงที่เขาแบบเขาใคร่ครวญก่อนเพลงนี้ร้องแล้วได้อะไรคนฟังได้อะไรสื่ออะไรออกไปไม่ใช่คุณมันเนื้ออะไรเนื้ออะไรนักหนาเนี่ย
กว่าจะ กว่าจะเขียนได้ลำบากแทบตาย
โอ้
โอ้โห
นะมีหลายเนื้อเหลือเกินนะฮะฮะ
ครับผม
เนี่ยก็คือคิดก่อนว่าเราจะมอบอะไรให้กับผู้ชมผู้ฟัง
ใช่ครับ
ดังคำสอนที่ว่า นิสัมมะกรณังไสยโย
แปลว่า
ใคร่ครวญแล้วจึงทำดีกว่าเราจะทำอะไรจะร้องเพลงจะทำสิ่งดีมีประโยชน์ก็ต้องคิดว่ามีประโยชน์จริงๆให้ข้อคิดให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจกับคนให้ความอบอุ่นให้ความสุขกับคนจริงๆใคร่ครวญแล้วจึงทำเจริญพร
สาธุ แหมนะฮะชอบกระทู้ธรรมข้อนี้เหลือเกิน มันมาหักล้างเพลงเนื้อของผมเนี่ยแหละครับผม นะฮะใคร่ครวญแล้วจึงทำนะครับผม ยังมีประโยชน์อยู่บ้างอย่างน้อยก็ทำให้คนยิ้มโดนล้อก็ยังมีความสุขได้ อย่างนี้ดีกว่านะครับให้แกงส้มฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับ
ครับผมก็ขอฝากกับเพลงและการเพลงเธอโดนใจเนี่ยเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาล่าสุดเลยของผมนะครับผมเป็นเพลงประกอบละครเรื่องฝันเฟื่องด้วย ครับ
นะฮะขอบคุณแกงส้มมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นะฮะอย่าลืมนะฮะว่าแกงส้มยังอยู่กับเราอยู่นะฮะยังไม่ไปไหนนะ
ครับผม
ยังอยู่อีก1วันนะครับเดี๋ยวเจอกับเขาแน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้ครับรายการของเรามี
ใช่ครับ
Facebook ด้วยนะครับสามารถเข้ามากดไลค์กันได้นะครับผมอยากให้แกงส้มมาทุกวันเลยก็เข้ามากดไลค์กันได้นะครับผม
ครับผม
GMM Channel นั่นเองนะครับผมรายการของเรานะฮะติดตามได้ทางช่องดิจิตอลนะครับช่อง 25 นะครับแล้วก็ดาวเทียมเนี่ย35 นะครับแล้วก็กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะจ๊ะวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ฟังเพลงบรรเลงธรรมสวัสดีครับ